อ่าฮะสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะมาอยู่กับผม IceSeed นะแล้ววันนี้ก็อยู่ใน
Cynthia's final orders were to prepare Acid Zero, the alien ship, for activation.
เกม Alien Fireteam Elite นะ ครับผมโอ้โหนะฮะต่อจาก part ที่แล้วนะเราก็จะเข้าไปในยาน
Activated for what?
ของ Space Jockey นะครับผมมา ดูซิว่าในยานลำนี้
Nothing good. Fire team, get aboard and stop it.
มีอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือผมเป็นอาชีพเดิม ปืนเดิม แต่เป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็เป็นเปลี่ยนอันนี้เป็น sniper นะครับผม เพื่อความเฟี้ยวนั่นเอง <laughs> เอาไว้ยิงแบบ what the fuck
Pathogen jars.
They dangerous?
นี่ไง
Only if opened. We couldn't dent the casing.
อาวุธชีวภาพนะฮะ ชัดเลย เหลียวเลยเหลียวเลย
Signal's closing! They're
เฮ้ย ตัวอะไรอะ
unknown.
ไอตัวก่อนนี้จะเป็น Xenomorph นะครับ ไอตัวนี้
What the fuck were those?
<laughs>
I guess pathogen mutations of some native life form.
ด่านนี้ต้องใช้ปืนไฟด่านที่ จริงอะ เจออย่างเงี้ยเอ้ยอะไรอะ
Oh, mierda.
เฮ้ยตัวอะไรอะ
Are those people?
นั่นมันคนโอ้ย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 เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร what
Doc, I really hope that wasn't nobody you knew.
เป็นเป็นคนนะครับ ไม่รู้ว่า ฝั่งไหนอะ
But we didn't even know
เลือดเป็นสี ดำ
Weyland had a team down here.
อาจจะติดเชื้อนะครับแล้วก็ เป็นเช่นนี้ ใช่จริงด้วย เหมือนในหนังเลย ระวังนะระวังนะ เหมือนในหนังเลยครับวิ่งมาเป็นพวนเลย
There's more! Pivot to engage!
ต้ม ไม่แรงเลย <laughs> ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง มีฉันอยู่ทั้งคนน่ะ ผมเปลี่ยน skill ด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบโอ้ย shit เปลี่ยนแบบไม่รู้ว่าเปลี่ยนเป็นยังไงแบบยิงแม่นขึ้นมั้งเหลือสักอย่าง มามาโอ้โหเต็มเลยครับ โอ้โห
Fucking hell, how many are there?
ระเบิดแรง ขึ้นระเบิดแรงขึ้น นี่ครับ นี่ไงนี่ไงฮะ อืมอืมตัวระเบิดตัวระเบิดไอ้พวกนี้ที่เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนจากคนเป็นตัวนั่นนะฮะ เหมือนในนั่นเลยว่ะ โอ้มาแล้วอะเฮีย พวก พวกอะไรนะไอ้ไอ้ Xenomorph อะ ใช่เลย โอ้ เฮ้ย Xenomorph หรือว่าอะไรวะจำไม่ได้แล้วชื่อชื่อตัวนั้นนะโอ้โห อี Necromorph ใช่ใช่ใช่มันจะมี Necromorph <laughs> จักรวาลนี้มี Necromorph ปะเนี่ยอย่าบอกนะ
Clear.
โอเคเคลียร์ปะกระสุนกูก็เคลียร์แล้ว
You're nearly to the target.
ตายแน่จังหวะนี้ อ๋อ โหมีการกระตุกแบบโหลดผีเลยเนี่ย เออ โอ้ยผมไม่น่าใส่นั่นเลย นี่ไงขึ้นยานแล้วครับ อัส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  อัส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  วู้ เอากระสุนหมดดีกว่า
Wait, Earth? Are they insane?
ฮะ ยานนี้จะไปที่ Earth เหรอ What ไอ้พวกนี้โอ้โหพวกนี้มันขนไอ้พวกนี้หมดเลยอะ มนุษย์นี่แหละอยากจะตายใช่ไหมจัดให้เลยมนุษย์ โอ้โหดูสุดยอดมนุษย์จะฆ่าไม่มีใครฆ่าทำลายมนุษย์ได้ยกเว้นตัวเองนะว้าว
Yes, what's this?
สแกนนี่เป็นอะไร อะ
Stand down.
ใจเย็นไว้นะ
Merely a scan.
What the fuck
For what?
Insufficient data, but it appears you passed.
อื มเป็นเอ่อชุดของ Space Jockey นะครับ นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ไง
All right, how can we stop this thing?
ฮะ
Options, people.
โอ้โห
Cynthia's remnants are likely to have a control center.
โอ้อะไรเนี่ยเยอะแยะ เลย ขอเลยละกัน โอ้แต่ไม่สะใจเลยว่ะ ย้ายมันเบิ่มหมดเนี่ยแบบตุ้มเลยโอ้โหตายกันเป็นสิบ พวกเราทั้งนั้นนะทหารพวกเราทั้งนั้นนะ เฮ้ย
Pathogen chickers, lots of them.
อันนี้เป็นอ่า เป็น ไม่ไหวว่ะ ถอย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 มาถอยมาเพื่อนถอยมา เฮ้ยผมไม่ชอบโอ้น่าจะเอากล้องออก โว้ไม่ชูเดด อืม ผมไม่น่าเอาไอ้นั่นไฟออกไปเลยอะไม่รู้ไงไม่รู้ ต้องขออภัย
Fire team, let's ground this ship.
ประทานอภัยโทษด้วย
Careful what you touch.
กระสุนก็ไม่มีจะเลิกแล้วกู <laughs> มีแต่ปืน sniper อ้าวหมดหมดหมด นี่ไงนี่ไงฮะ นี่ไง ไม่น่าใส่ scope มาเลยแต่ไม่เป็นไร
Rearming.
มาแล้วมาแล้วปืนปืน
Patching up.
โอเค
Rearming.
ได้กับดักครับ อันนี้ช่างมัน
Patching up.
อ่าตายกันเรียบ
Aid kits here.
มาแล้ว
Huh. Guess the mutants don't like synths.
ผมว่าใส่นี้ได้นะนั่นอะไรอ่ะ เหมือนเป็นแบบแหล่งพลังงานอะไรสัก อย่าง
Might you access that one's short-term memory?
ขอเลย เป็น เอาความทรงจำนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรข้อมูล มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
More pathogen.
อัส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  เออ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 ไม่เอาเลยไม่ เอาเลย
A tracker return, but
เฮ้ยหายตัวได้ด้วยอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
indistinct.
What the fuck
A Leon!
นี่ไงโดนเปล่าโดนเปล่าโดนดิ เออ gunner ก็ใช้หัดใช้ What the fuck อะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวใหม่ที่ผมไม่รู้จักนะครับ หรือหรือว่ามันอยู่ในหนังวะไม่รู้อ่ะ เนี่ยไม่รู้จริงๆเฉยโคตรเจ๋ง โคตรเร้าใจ มามามา ใส่กระสุนเข้าไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหสองวิ อืมบรุม เออยิงไปยิงเข้าไป เดี๋ยวมันลงมาเดี๋ยวมันลงมาข้างล่างยิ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 ง นี่ไงฮะนี่ไงอยากตายเหรออยากตายใช่ไหม แม่งกระสุนหมด ชิบหายละกระสุนหมดขอโทษ
Grabbing ammo.
ชิบ อืมสดชื่น โอ้โหตรงนี้เต็มนะครับ โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเยอะแยะเนี่ยอืม เยอะอะไรขนาดนั้น อืม ฝั่งขวาก็มานะครับ ซ้ายก็มีขวาก็มาอะไรวะเนี่ย ยิง ลูกน้องมาแล้วลูกน้องมาแล้วไอ้ลูกน้องเรานี่หว่า กับระเบิดรู้จักว่านี่ไงเบิร์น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  หุ้ยเชี่ย ใจไร มาครับมามามา อืมอืมข้างหลังมีเปล่าข้างหลังก็มีนะเนี่ย มีไหมหมดยัง โอเคเคลียร์
Synth download complete.
โอ้
Beginning analysis.
โหพอมีแบบ ตอนนี้เรามีเพื่อนเพิ่มเพิ่มเข้ามานะครับเขาจอยเข้ามา
The Leon Stalker. That was native life.
Patching up.
A
ก็ดีขึ้นเยอะ เลย
big cat with chameleon abilities.
Eight kids here.
โอเค
Watch for the shimmer.
ไป
They blend.
ไม่มีเสียงกล่องนะ
Not perfectly.
What
Jesus. Weyland moved all the pathogen here.
มามานี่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 
Storage. For transport to labs in the core.
โอเค อยู่ในห้องโถงนะครับอะไรอ่ะมันต้องเปิดได้แน่นอน
Hijo de puta. I know an ammo magazine when I see one.
อีหยา ไอ้ยาว่ะเฮ้ย มาเต็มเลยมาเต็มเลย อัส อัสยิง ยิงยิง
Analysis complete.
ยิงยิง
The synths are working from a location on the upper levels.
โอ้ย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 ตรงนี้ก็มี มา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 เพื่อน
Then we keep heading up.
โอ้โหเต็มเลยทัดโอ้โห เออใช้ซี จังหวะเนี้ยเขาต้องใช้อย่างนี้แหละถูกต้อง ไม่ต้องกลัว skill น่ะ เดี๋ยวมันก็รี reloading ไปยิงครับ โอเค โอ้เยอะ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 อยู่เยอะอยู่ใจเย็นใจเย็น เพื่อนเพื่อนมันเยอะนะมันเยอะนะ โอเค <laughs> ยิงเข้าไป ขวามาครับ นี่ไงโดนบรุมมาดิ ถ้าเป็นของถ้าเป็นด่านนี้ต้องใช้ไฟล้วนๆเลยเนี่ย บอกเลยว่าเดือดสัสๆไปครับ ทำอะไรเกรงใจปืนม่วงกู บ้าง
Cynthia left a hologram on in here.
วู้ เป็นเอ่อ เอ้ยโหคือว่าจะตกมันมาอีกแล้วครับผม
Incoming! Both sides!
เยอะซะด้วย เย้ง นี่ไงยิงยิงยิง ผมขอใส่นี่ก่อน ขวาก็มา
There's a stalker in the room!
ผมขอ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มาแล้วครับฝั่งขวา อัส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  อัส นี่ไงโดน burn ไปพี่ burn ไปดิ ผมว่ายังไม่คุ้มนะ โอ้ยกูว่าคุ้มแล้วกูว่าคุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว นี่ไงหายตัว โอ้โห นี่ sniper จริงไหมเนี่ย <laughs> ยิงรัวซะ หายตัวเหรอหายตัวอยู่ไหนวะตัวหายตัว โอ้ยเชี่ย อย่ามาหายตัวแถวนี้ โอเค ไปต่อครับ ไม่มีสัญญาณ
Weyland crew, put 'em down!
ข้างหลังก็มาครับผมเห็นอยู่ เคลียร์หลังด้วยเพื่อนเคลียร์หลังด้วย นี่ไง อืมติดสวัสดีเชื้อทั้งนั้น โอ้โอ้โหเยอะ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 
Movement in the walls!
ไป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  รู้สึกรู้สึกตัวเองไร้ประโยชน์ไม่มีปืนกล โคตรไร้ประโยชน์เลยกูโอ๊ย กูเยอะเยอะเยอะ อืมโดนไปดิ ต้องใช้ quick play ครับ quick play วิ่งไปหาเพื่อนก่อน <laughs> เมื่อกี้ไม่มีจังหวะวิ่งเลย โคตรเยอะ ได้ยินเสียงกล่องครับน่าจะอยู่ด้านซ้ายนี่แหละ เออนั่นแหละดี โอ้โหยิงรัวโคตรรัวโคตรรัวโคตร กล่องอยู่แถวนี้ครับน่าจะอยู่ด้านบน
Clear.
Somebody take the gear.
Keep moving.
อ๋อนี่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 
There is an open synthetic near field on the far end of the room.
เสียงไม่เหมือนอยู่ด้านบน อะ โอเคเคลียร์อู้ได้ปืนสีสันสดใส แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ เสียงอะไรวะ อย่าให้รู้อย่าให้รู้อย่าให้เจออย่าให้มี
Yeah,
อื ม
Cynthia's team cannibalized one of their own?
โอเค ตายแล้วครับ
Likely necessary to interface with this instrumentality.
ต้อง กดกดกดเฮ้ยเฮ้ย Holy shit ขอโทษเพื่อน <laughs> มันระเบิดใส่เว้ย
Control room has been sealed.
ไอหมอนี่ว่ะ
Quantum encryption.
เอาทุกคนไป
Another ass load of mutants!
โอ้โหเต็มเต็มเยอะ นี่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  โอ้ยสไนแม่งไม่มีความแรงเลยว่ะ อัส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  กูยิงหัวแล้วมันระเบิดเลยเว้ย เออมันต้องใช้ท่านั้นแหละดี ไปครับไปครับ ไปหาเพื่อนก่อนไปหาเพื่อนก่อนเร็ว เพื่อนอยู่ข้างล่าง เชี่ยโคตรเยอะเลย โคตรอย่างสุด เยอะมากเยอะมาก ต้มอืมตายสิ ไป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 
Mine's out.
ดีครับค่อยๆยิงค่อยๆยิง เข้าประตูมันได้ด้วยโอ้ my god เอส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 โอ้โหน็อตหลวมหรือไงวะน่ะ ฝั่งนู้นก็มาฝั่งนู้นก็มาเออติดกับดัก โอ้เชี่ยเยอะโคตรโคตรเลยว่ะ มันเยอะจัดเลยว่ะ ฮะ ยิงหัวแล้วระเบิดไปดิ ผมว่ากระสุนมันจะหมดแล้วนะมันเปิดได้ปะยังเปิดไม่ได้โอเค แปลว่าให้เคลียร์ก่อนครับ ถ้านั้นผมจะเคลียร์ฝั่งนี้ให้แล้วกัน นี่ไงนี่ไงนี่ไง สู้เขาเพื่อน ห้องโตงห้องโตง ยังมีอยู่ครับ ได้ยินเสียง เพื่อนกำลังไปเช็คครับ
Grabbing ammo.
อยู่ไหนวะเอาเพื่อนไปเอากระสุน ผมว่าผมต้องเอาเหมือนกันนะ เนี่ย
The door encryption is complex.
ไปไปไปก่อนไปเอากระสุนก่อนนะครับไม่ไหววะ
There are other synthetics nearby. If one has an intact memory core, I may be able to reconstruct the cipher.
ยังมีตัวติดบั๊ก อยู่เล็กน้อย ชึ บอ่า What
Core stability confirmed.
เยอะชิบหาย
Stand by.
Stand by
Mutants coming up from below.
อืม อัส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  ไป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 ก่อนไปก่อนไปก่อน ที่เหลือค่อยว่ากันที่เหลือค่อยว่ากัน อืมโดนไปดิ อย่างกับระเบิด อี เอ็ม พี เฮ้ยหรือว่าเป็นระเบิด อี เอ็ม พี วะ แย่ละ ผมว่าเอาเอามาผิดด่านเอามาผิดด่าน <laughs> เคลียร์ก่อนครับต้องเคลียร์ก่อน หมดแล้วเหรอโอเค ยังหรอกแต่ไปเถอะ แม่งเอ้ย ฝั่งขวามา โอ้ข้างล่างเต็มเลยอะ ดูซิว่ามันจะขึ้นมาทางไหนนะถ้าไปฝั่งขวาก็ มาฝั่งซ้ายว่ะมาฝั่งซ้ายเหรอ Come on อย่าบังสิ มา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 ให้หมดมาให้หมด ไอ้อะไรโอ้โหอ๋อระเบิดสตันนะครับ เฮ้ยดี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 
How many people did Weyland have in here?
โอเค ปะ แต่กันเรียบแต่กันเรียบ ต่อครับ แบ่งมาอีกแล้วโอ้โหเต็มเลยเนี่ย ย่างเยอะย่างเยอะ โอ้เยอะไปเยอะไป ไปเลย ไปครับข้างหลังก็มานะแต่รีบไปก่อน Reload ให้เรียบร้อย ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เฮ้ยอะไรอ่ะ เหมือนเป็นห้อง ห้อง staff เหรอเก็บความเย็นอย่างเงี้ยเหรอเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเฮ้ยนี่ไง Space Jockey
Whoa.
ว้าว
S, is this something we can mess with?
นี่คือเครื่องที่เอาไว้กำหนด
No, the controls are locked.
จุดหมายนะครับ เป็นเหมือน control
Get us to whatever passes for engineering.
อ้าว
We'll take out the power, stop it from lifting off.
มันพยายามที่จะแฮกระบบนะครับ
The files from the synthetic call this room
เหมือนเหมือนภาคนั้นเออเดี๋ยวเหมือนในหนังเลย
vitality oven.
แต่ในหนังนี่คือ ไม่ spoil แล้วกัน <laughs> ไปดูเองนะครับ
Which means...
Idiomatically,
เอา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 โอเคเคลียร์
energy capacitors.
โอ้ห้องเดิมมันเนี่ย เหมือนห้องเดิมเลย คลับคล้ายนะ <laughs> คลับคล้ายห้องเดิมนะฮะ ไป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 ไม่มีอะไรจะกังวลละ อ่าปึ๊บ
Grabbing ammo.
อุ้ยปืนไฟครับผมโอเคแล้วก็ได้ อ่า เจ้าระเบิด
Access the
Patching up.
อันนี้เต็ม
control instrumentality.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยนั่นแล้วกัน
Aid kits here.
คือไม่รู้ว่าคราวนี้มันมอนมันจะมาทางไหนบ้างอะ คือแบบว่า
Lines out.
ทางนั้นผมมองไว้นี่ก่อนหนึ่ง โอ้โห ของเยอะจัด อะ
Sentry deployed.
ของไม่เยอะจัดอะ เออแล้วก็ ปืนไฟเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน
On the ceiling, the same capacitors we encountered in the previous section.
ไอเชื่อมันจะระเบิดโดนปะวะ
Disable the enzymatic fuel cells.
มันให้ระเบิดปะ
She means shoot this shit on the side.
ชัดเลย อืมอืมฉันได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงนะเว้ย โอ้โห burn ไป burn ช็อตไปเลยช็อตไปเลย
Ah, I see a seventeen percent reduction in power flow.
อ่ะ ติดติดแงก ติดแงก
There must be more capacitors.
อย่างน้อยก็ได้ใช้ปะ
There, blow those two out.
เอ้ยไอ้อัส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  มันช็อตมันช็อตอยู่มันช็อตอยู่
Seeing a blurry return. Probably a stalker.
โอ้โหโอ้โห โอ้ย อื มโดนโดน
That one's dead.
อยากโดน sniper เหรอ เดี๋ยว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 โอเคตาย ไงปืนไฟผมยังไม่วางเหรอเอาวางแล้วดีกว่า อะไรกันเนี้ยโอเค
Pathogen, they're coming!
โอ้ย is coming ว่ะไอตัว นั้นใหม่ครับ
Power reserve slowed fifty percent.
I don't see any more capacitors.
อืม พังละ
There is another instrumentality at the far end.
นี่ไงผมว่าด่านนี้น่าอาจจะเป็นด่านสุดท้าย ข้างหน้าผมจะวางไว้ตรงนี้ เอาให้สุดเอาให้สุด ชึบ โอเค เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ ผมขออ่า อ้าว มันไม่ให้ผมอ๋อเมื่อกี้มันมีบั๊กด้วยครับ
Enter the sequence, Protective, withdraw.
เอาเลยเอาเลยเอาเลยคุ้มกันให้คุ้มกันให้ กล่องพิเศษเหรอ
Two additional capacitors have been exposed.
โอ้โห อ๋อย้ายที่นะครับย้ายที่ ย้ายก็ได้ไม่ย้ายก็ได้ มามามาเอ้ย ย้ายดีกว่าไหม ย้ายไหม เพื่อนเพื่อนว่าไง นี่นี่ไงอะอยากโดนมากนักโอ้ย เฮ้ย เอ้ยไง ปืนไฟก็คือกระสุนไฟใช่ไหม ตัวนั้นยังยังยังไม่พังครับ เดี๋ยวเคลียร์เองเคลียร์เอง เฮ้ย
Build-up rate reduced to sixteen percent.
กลับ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 
The final capacitor is in the center
โอ้โหเยอะจัด เลย นี่ไงระเบิดสตันรู้จักเปล่าฮะ
floor.
รู้จักระเบิดสตันหรือเปล่า ไปไปไป เก็บปืนปืนไฟปืนไฟกำลังทำงานอยู่โอ้ยชิต ขอก่อนขอก่อน เออโหใช้สักที ยิงเร็วขึ้น โหเร็วขึ้นมากเลยอะ
Watch for Shimmer. Got another stalker.
แม่งมาแล้วตัวจี๊ดตัวจี๊ด วิ่งมาแล้วตัวจี๊ดวิ่งมาแล้ว
I do not believe the alien ship will fly again.
มันคือเอเลี่ยนอีกสาย พันธุ์ละ ตระกูลเดียวกันแต่ไม่ใช่ คนละพันธุ์ กัน
We'll keep a garrison aboard anyway.
ชิป หายละ
Thing's half alive. Just our luck if it heals itself, too.
อัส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  เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดน ฮ่าฮ่าฮ่าจาก sniper ปืนกล sniper ปืนกลโอ้โห มาดิมามามาไหนอยู่ไหนวะ ไหนอะ ตายยัง ยัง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  มันอยู่ข้างหลังพวกนายอะ ไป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  วู้ฮู้ อันนี้จบยัง
Thank you for not blowing it up.
อ๋อจบแล้วนะโอ้
There is so much we could learn here.
fuck โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะเป็นยังไงต่อนะผมโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปว่าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมกันเลยโอเคบ๊ายบายโอ้โหเย้